ครับช่องบ่าวเดช JO2 Official นะครับ ตอนนี้ถึงคำชะโนดแล้วนะครับ เมื่อถึงคำชะโนดนะครับ เราก็เดินเข้า มา บริเวณนี้นะครับ แล้วก็มี จุดขายเสี่ยงโชคนะครับ แล้วเราก็จะไปรับบัตรคิว รับบัตรคิวด้านหน้านะครับ
พี่เสื้อน้ำตาลค่ะ
เราก็จะมารับบัตรคิว บัตรแรกตรงนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ เราก็เดินเข้ามานะครับ ตรงนี้เป็นสแกนใบหน้านะครับ ใครเข้ามาก็ต้องสแกนใบหน้านะครับ เมื่อเดินเข้ามา เราก็จะมี ร้านค้านะครับ ร้านค้าให้เรา เลือกช้อปปิ้งนะครับ เป็นทางเดินสบายๆนะครับ ทางนี้ก็จะสบายตาอยู่นะครับ มีตรงนี้จุดบวงสรวงนะครับ
เข้าไป ขอพรขอบารมีพ่อปู่แม่ย่าของเรานะครับ
มีจุดบวงสรวงอยู่นะครับ
ขอเรียนเชิญนะครับ ด้านในก็จะมีพ่อพราหมณ์นะครับ ผู้ที่
นี่ครับบริเวณนี้มีจุดจำหน่ายนะครับ
ร่วมทำพิธีให้นะครับ ในการขอพรขอบารมีพ่อปู่แม่ย่าของเรานะครับเครื่องไม้เครื่องสักการะบูชาก็เป็นเช่น
นะครับได้ยินเสียงนี้แล้วกองโดยการนะครับสภาพ
สื่อนะครับ
ศูนย์จำหน่ายเครื่องสักการะบูชา
อยู่ตอนนี้ นะครับ ท่านก็สามารถนะครับบริจาคได้ตรงกองในการนี้ได้เลยทุกท่าน
วัดสิริ สุทโธนะครับคำชะโนดนะครับ ครับ นี่นะครับ มี พระให้เราสักการะบูชา นะครับ
ตอนนี้ผู้ใจบุญก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับที่กองในการนะครับ
มากราบไหว้นะครับตรงนี้นะครับ
ร่วมบริจาคสมทบนะครับสิ่งของพร้อมปัจจัยนะครับแล้วแต่ท่านสะดวกนะครับที่จะถึงมือผู้ประสบภัย นะครับ
นี่นะครับที่กราบสักการะ ก่อนจะเข้าไปกราบคำชะโนดนะครับ ครับนี่เป็นที่ กราบไหว้อีกที่หนึ่งนะครับ ที่เราจะทำนะครับมากราบไหว้ขอพรที่นี่นะครับ แล้วลองมาดูตรงนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ มีผู้ เข้ามานะครับ มาเพื่อกราบไหว้สิ่งที่อยู่ข้างในนะครับ สวยงามครับสวยงาม สวยงามมากนะครับ สวยงามจริงๆ แล้ววันนี้เปิดให้เข้าเที่ยงครึ่งนะครับวันที่เรามา เป็นวันอาทิตย์นะครับ
ขอเรียนเชิญครับสอบถามได้ สอบถามกับน้องๆพี่ๆคณะกรรมการได้เลยนะครับก็ ขอให้บริการอยู่ ที่ ท่านก็ได้มาขอ ดูแลก็คือ มาถึงได้เลยนะครับที่นี่สอบถามได้เลย
มาบริเวณนี้ เราเรียกว่าอะไรนะครับ
ขอเรียนเชิญนะครับเดินทางออกนะครับ
ไปดูกันนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันดีหนึ่งวันนะครับอากาศท้องฟ้าก็ร้อนเนาะวันนี้อากาศร่มรื่นเลยนะครับเมื่อสักครู่ก็ฝนโปรยปลายไปหนึ่งนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
รัฐมนตรีช่วย
ที่เราจะเดินเข้าไป
ว่าการกระทรวง
ขอพรขอบารมีใน
มหาดไทยนะครับ
อันศักดิ์สิทธิ์
สร้างถวาย เจ้าปู่ศรีสุทโธครับ
ขอเรียนเชิญนะครับท่านใดที่เดินทางมาแล้วยังไม่ได้จัดเตรียมชุดไหว้เครื่องไหว้นะครับด้านนอกเป็นลานพิธีบวงสรวงนะครับเนาะ
นี่ครับ ที่สร้างนะครับ
จุดบวงสรวงก็จะอยู่ด้านขวามือของท่านนะครับ ด้านในก็จะมีจุดสักการะอยู่สองจุดด้วยกันจุดแรกก็จะเป็นศาลพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับ ส
สำหรับคลิป มาคำชะโนด
สักการะบูชาเข้าไปขอพรขอบารมีนะครับข้างในก็มีจุด
ก่อนเข้าไปใน ไหว้เจ้าปู่นะครับ
ที่ให้นะครับสำหรับท่าน
ไหว้ ปู่ย่าปู่ยายนะครับ
จุด
ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ